ผมมีความลับที่ไม่สามารถพูดออกมาได้อยู่อ่ะ
อุ่นนายกำลังจะไปโรงอาหารเหรอ
อืม
ฝากจองที่ให้ด้วยสิ ฉันกับมิวจะไปซื้ออะไรนอกโรงเรียนหน่อยอะเดี๋ยวมา
โอเคได้ได้
ขอบใจงั้นไว้เจอกันที่โรงอาหารนะ
อืมอืมอืม อืม เขากับเราพวกเราสมรู้ร่วมคิด ในการกระทำความผิดที่ร้ายแรงอยู่น่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งกันหรือยังคะ อย่าลืมกดกันนะ
ห้องนอนของนายนี่เรียบร้อยจังนะ
อืมอืม
แล้วพ่อแม่นายล่ะ
คืนนี้เขาไม่กลับน่ะ
แล้ววินล่ะ เดี๋ยวเขามานอนกับนายไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้อ่ะไปรอที่เตียงดิ
รีบจังนะ
หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้
ทุกๆอย่างเริ่มต้นขึ้นเพราะเรา
มีอะไรอีกล่ะอุ่น
คือฉันชอบวินส่วนนายชอบไทจิโรงเรียนข้างๆที่เป็นเพื่อนสนิทสมัยเด็กของฉันใช่ไหม ฉันคิดว่ามันน่าจะดีนะและเราทั้งสี่คน ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนกันเลยอะ แล้วทำไมเราไม่มาร่วมมือกันล่ะ
ร่วมมือเหรอยังไงอะ
เราคงต้องสนิทกันก่อนละมั้ง
อืมก็เอาสิ นายสังเกตออกได้ยังไงอะ
ยังไงน่ะเหรอ ฉันก็แค่เฝ้ามองนายเพราะฉันสังเกตนายอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับนายละมั้ง
เข้าใจละ แล้วนายเคยทำอะไรกับผู้ชายมาก่อนไหมอะ
เออไม่อะ
งั้นไปที่เตียงเถอะ งั้นเหรอ
ใช่
แล้วผู้หญิงอะ
เออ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 คือ คือผู้ผู้หญิงงั้นเหรอ นายเยาะเย้ยฉันปะเนี่ย
นายยัง virgin สินะ ขอโทษขอโทษ แล้วนายแน่ใจนะว่าอยากทำแบบนี้อะ นายไม่อยากเป็นครั้งแรกของคนที่นายรักงั้นเหรอ
มิว นายไม่ชอบร่างกายฉันเหรอ มันสุดยอดมากเลยนะ
งั้น ฉันก็หวังว่านายจะไม่ผิดหวังที่ทำกับฉันนะ เพราะคนเดียวที่ฉันจะอ่อนโยนด้วยก็คือไทจิคนเดียวเท่านั้น
อืมอืมได้ดิ
เฮ้ยวิน คืนดิกฉันมาหน่อยดิว่าจะเอาไปทำการบ้านภาษาอังกฤษอะ
อ้าวฉันยืมนายมาเหรอ
อย่าบอกนะว่านายลืมอะ
เออคือ
จริงปะเนี่ย
แป๊บแป๊บนึง เออของนายจริงด้วย
มันไม่มีทางเป็นของนายได้หรอกนะ
เออขอโทษขอโทษ
เฮ้ยนายนี่มัน
เออมิววันนี้ขอไปบ้านนายได้ปะ
ไปไหมอ่ะ
น่าคอมที่บ้านนายเกมเยอะจะตายนะนะขอไปหน่อยดิ
หึไปบ้านเหรอ
ไม่เอาอะไม่ให้มา
ฮะอะไรนะทำไมอ่ะฉันอยากไปกินข้าวเย็นบ้านนายอ่ะแล้วก็อยากไปเจอคุณส้มด้วย
เอ้ยหยุดเรียกแม่ฉันได้แบบนั้นได้แล้ว แล้วก็ถ้าอยากเล่นเกมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงใส่ในแฟลชไดรฟ์มาให้ ส่วนข้าวนายค่อยมาวันหลังแทนนะ
โหอะไรวะ
เดี๋ยวไปลงอาหารแป๊บนะ
นายเรียกชื่อแม่เขาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
ก็ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะแม่ของมิวกับฉันเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วนี่เพราะงั้นก็เลยเรียกแบบนั้นจนชินแล้วล่ะ
อ๋อ งี้นี่เอง เพื่อนวัยเด็กนี่ดีจังเลยนะ
โอ้จริงสินายสองคนนี่พออยู่ด้วยกันแล้วต่างกันสิ้นเชิงเลยนะ
อืมมันก็จริงนะ ฉันกับมิวต่างกันมากเลยแหละ
ห้องของมิวโคตรจะเรียบร้อยเลยนะพอฉันไปที่นั่นฉันชอบกวนเขาจนโมโหเลยแหละ
<laughs> อ๋องั้นเหรอ
ฉันน่ะเป็นคนดีมากส่วนมิวโคตรจะซาดิสเลยอะ
เอ้ยมันก็ต่างกันจริงๆนั่นแหละ ในทุกๆอย่าง เขาซาดิสจริงๆนั่นแหละ วันนี้ไม่สะดวก ขอไม่ทำนะ
หืมนายไม่ว่างงั้นเหรอ
อืม
งั้นสินะก็ไม่เป็นไรหรอกงั้นขอเข้าห้องน้ำก่อนกลับแล้วกัน
อืม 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 มิวแค่นึกภาพว่าเราเป็นไทจิ ส่วนเราก็นึกภาพว่าเขาเป็นวิน มันก็เหมือนการปลอบใจซึ่งซึ่งกันและกันนะนั่นแหละ เราคิดว่ามันเป็นข้อตกลงที่ดีนะ แต่ทำไมตอนนี้เราเพิ่งมารู้สึกกันนะ ว่าสัมผัสพวกนั้นมันไม่ใช่แค่ตัวแทน ยังไงสัมผัสนั้นมันเป็นใครอื่นไม่ได้ นอกจากเราและมิวเท่านั้น
งั้นขอตัวกลับก่อนนะอ้อเดี๋ยวมาฮัลโหลวินเหรอว่างแล้วมาที่บ้านดิอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเจอกันฮะว่าไงนะนัดแล้วนัดใครฟะฮะมิ้นมิ้นไหนอีกอะอ๋ออ๋ออ๋อเออได้งั้นไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวมิว เออที่จริงเราก็ว่างแหละ
งั้นเหรอแล้วจะให้เอาไงต่อ
เอออื
ถ้าไม่อยากก็ไม่ต้องก็ได้นะ
ม อยากอยากสิวันวันนี้เออเออได้ได้
งั้นก็ไปรอที่เตียงเดี๋ยวตามไป
อืมอืม คืนนี้เราก็พยายามที่จะนึกถึงวินให้ได้ แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงภาพของมิวมันก็แทรกเข้ามาตลอด หัวใจของผมมันเป็นอะไรไปแล้วนะ วันนี้เราต้องลองพูดกับมิวดู เราอาจจะแค่สับสนก็ได้ เราต้องหยุดความสัมพันธ์ประหลาดนี่ลงให้ได้นะ
อ้าวอุ่นมาแล้วเหรอ
เออวิน นายไปไหนมา
วันนี้ลาครึ่งวันน่ะเดี๋ยวเจอกันบ่ายๆนะเพื่อน
เออไปไหนอะวิน
อ๋อนัดมิ้นไว้อ่ะ
มิน มินไหนอะ
สาวโรงเรียนข้างๆอ่ะเมื่อวานมิวไม่ได้เล่าให้ฟังเหรอ ว่าเราคบกับมิ้นแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ได้เล่าอะไรเลยอะ
งั้นเหรอเออเอองั้นขอตัวก่อนนะไปละเดี๋ยวที่รักรอนานไปเจอกันบ่ายๆนะเพื่อน
อืม แฟนงั้นเหรอ วิน วินมีแฟนแล้วงั้นเหรอ แถมยังเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยนะ ทำไมนายไม่บอกอะมิว
บอกอะไรอ่ะ
วินมีแฟนแล้วนะ
อ๋ออ๋อ
อ๋องั้นเหรอ นี่นายแค่พูดว่าอ๋อเหรอมิว จะปิดเรื่องนี้กับเราไปทำไมอะ นายก็รู้ว่าเราชอบวินอะ
ถ้าบอกไปแล้วจะได้อะไรอ่ะ
ฮะ
ถ้าฉันบอกนายไป แล้วนายจะได้อะไรอ่ะ นายก็แค่รู้แล้วไงต่อ
อะไรนะ
แล้วถ้านายรู้ว่าไทจิมีแฟน นายจะกล้ามาบอกกับฉันไหม ลองคิดกลับกันสิ นายจะกล้าไหม
กล้าสิ บอกให้รู้ก่อนก็ยังดี ดีกว่าปล่อยให้ไปรู้เอง เพราะยังไงก็ต้องเจ็บเหมือนกันนั่นแหละ แต่แค่เจ็บเร็วขึ้นแค่นั้นเอง
งั้นฉันขอโทษแล้วกัน ที่ไม่ได้บอกอ่ะ เพราะไม่อยากทำให้นายเสียใจน่ะ
มิ มิว หลังจากวันนั้น มิวก็ไม่คุยกับผมอีกเลย ขนาดเดินเจอกันตรงทางเดินเข้า เขายังเมินผมเลยด้วยซ้ำ และตอนที่ผมรู้ว่าวินมีแฟนแล้ว ผมกลับไม่เสียใจอะไรเลย ในหัวของผมคิดอยู่แค่เรื่องของมิวมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสินะ
หนึ่งเดือนต่อมา
ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้คุยกันเลยสินะ แม้แต่หน้าเรานายคงไม่อยากมองด้วยซ้ำ
อุ่น
อ้าววิน
ดีกันได้แล้วมั้งนี่เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าทะเลาะอะไรกันอะแต่เราเป็นเพื่อนคนกลางอะมันอึดอัดนะเว้ยดีกันสักทีเถอะนี่ก็หนึ่งเดือนแล้วนะ
อืม
เออนี่คือ
เอ้า ก็มิวไม่คุยกับฉันเองอะ
ได้ยินปะวะมิว
ได้ยินละได้ยินละ
ดีกันซะเลยเป็นเพื่อนกันอย่ามาทะเลาะกันดิวะเข้าใจป่ะงั้นขอตัวก่อนนะจะไปหาคุณแฟนแล้วเดี๋ยวคุณแฟนจะรอนานไปแล้วบ๊ายบาย
มันมันมิว
ใครกันแน่ที่ไม่ยอมคุยอ่ะเดินเมินฉันไปแบบนั้นน่ะ
มิวนั่นแหละที่เหมือนเราอะ
คุยแล้วในที่สุดก็คุยด้วยแล้ว
มิว
มองหน้าฉันสิมองตาด้วยแล้วอย่าโกหกนะ
มิว
อุนชอบเราใช่ปะ
มิวมิวพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรหน้าโรงเรียนเนี่ย
มองตาเราสิอุนชอบเราใช่ไหม
มิว
หืม
อืมอืมชอบ
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตตั้งแต่เอ่อตั้งแต่แรกมั้ง
ตั้งแต่แรกนี่ตั้งแต่แรกไหนนะตั้งแต่ตอนรู้จักกันครั้งแรกหรือนอนด้วยกันครั้งแรกหรือว่าจะเป็นตอนที่เรามีเซ็กกันครั้งแรกนะ
มิวพูดอะไรออกมาเนี่ย
ขอเดาว่าตอนเจอกันครั้งแรกได้ไหมนะ
อืม
งั้นสินะก็ต้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมนี่มันมีเสน่ห์ชะมัดเลยนะ
หลังจากวันนั้นผมกับมิวก็คบกันเป็นแฟนอย่างเปิดเผยตอนที่วินรู้เรื่องนั่นแหละ <laughs> เขาช็อกไปหลายวันเลยนะนี่แหละคนที่ผมรักถึงเขาจะซาดิสไปบ้างก็เถอะนะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ